สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะเปิดรายการ ReviewTalkๆ นะครับ จากช่อง พี พี ที Popular Channel ก่อนที่จะฟังก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามเพื่อรับรู้ข่าวสารของผมนะครับ เป็นเรื่องที่ผมจะรีวิวนี่ก็น่าจะผ่านมาไม่นานนะครับ เป็นเรื่องของเทควันโดนะครับที่ของทีมชาติไทยครับผมต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ดูเทควันโดมาทั้งชีวิตนะครับไม่ไม่เคยเจอการตัดสินที่แบบเป็นแบบนี้นะครับที่แบบอัปยศท่าทางโจเกมครั้งนี้มาก่อนเลยนะครับ ดังนั้นผมเมื่อเทนนิส-พาณิภัคนะครับคว้าเหรียญทองได้จึงรู้สึกแบบสะใจแบบบอกไม่ถูกนะครับยังไงก่อนที่จะไปดูผมขอเปิดรายการก่อนนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ตอนได้เหรียญทองโอลิมปิกเมื่อ สอง ปีก่อน ถ้าเกิดทุกคนยังจำกันดีนะครับ ที่เธอเอาชนะอเนนาเซเรโซจากสเปน อันนั้นคือตื่นเต้นระทึกใจลุ้นกันฝีมือเขาเรียกช็อตต่อช็อตเลยนะครับ แต่ในเหรียญทองเอเชียนเกมนี่คราวนี้แบบคือแบบสะใจจริงๆครับ ที่ชนะกลโกงของเจ้าภาพได้ทุกรูปแบบนะครับก้าวไปจนถึงตำแหน่งแชมป์ได้นะครับปกป้องแชมป์ได้ในเทคนิคที่เหนือชั้นของเทนนิสนะครับในศึกเทควันโดเอเชียนเกมรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงนะครับเทนนิส-พาณิภัควงศ์พนกิจนะครับนักกีฬาอันดับหนึ่งของโลกแชมป์เก่าของเอเชียนเกมเจ้าของเหรียญทองโลกปีคนล่าสุดเข้าสู่รอบชิงตามคาดนะครับเจอกับนักกีฬาจากจีนมือสองนะครับรายการในเทควันโดครั้งนี้ใช้กฎสองในสามยกนะครับถ้าเกิดใครได้คะแนนมากกว่าสองยกก็คือคว้าชัยชนะไปเลยครับยกแรกเทนนิสโชว์ skill ขั้นเทพนะครับเตะหน้าสองจังหวะในระยะเวลาห่างแค่สามวินาทีนะครับทำแต้มไปถึงหกคะแนนเลยนะครับในพริบตาก่อนที่จะเอาชนะไปเจ็ดต่อหกเขาเรียกแหละคว้ายกแรกไปก่อนสวยๆนะครับยกสองคือคู่ต่อสู้จากจีนแก้เกมมาได้ดีนะครับโอกาสใช้หมัดต่อยไปที่หน้าอกนะครับทั้งนี้ทำแต้มชนะไปสองต่อหนึ่งครับตีเสมอได้สำเร็จต้องไปตัดสินในยกที่สามนะครับยกที่สามลางร้ายของเทนนิสก็เกิดขึ้นนะครับมาเยือนนะครับเมื่อเตะหัวโดนแต่กรรมการไม่ให้คะแนนนะครับเหมือนกับริบคะแนนไปเลยตอนนั้นคู่แข่งจากจีนทำแต้มนำประมาณหกต่อศูนย์นะครับแล้วจากนั้นก็เกิดปรากฏการณ์ประหลาดเมื่อนักกีฬาจากจีนเตะไม่โดนเทนนิสเลยสักครั้งแต่แต้มพุ่งทะยานแบบ non-stop นะครับไปอยู่ที่ยี่สิบสามต่อศูนย์กรรมการที่อยู่ตรงหน้าจอหรือดูอยู่กดกันเพลินเลยมั้งเนี่ย <laughs> นี่คือปัญหาของเรื่องอุปกรณ์นะครับเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ระบบการให้คะแนนซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับสำหรับการแข่งครั้งนี้เพราะนี่คือกีฬานานาชาตินะครับนี่คือการชิงเหรียญทองที่เติมเต็มเขาเรียกอะไรที่มีเดิมพันของคนสองประเทศนี้อยู่ครับคุณจะผิดพลาดแบบนี้ไม่ได้นะครับและผิดพลาดแบบนี้เจ้าภาพได้ประโยชน์พอดีแต้มกระจุยไปยี่สิบสามต่อศูนย์เพราะการเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมันเกิดสองกรณีครับกรณีแรกคืออุปกรณ์ไม่พร้อมถ้าเกิดคิดในแง่ดีนะครับเจ้าภาพเลินเล่อไม่เช็คไม่ตรวจสอบให้ดีทาง World Taekwondo ก็ปล่อยให้อุปกรณ์มีปัญหามาใช้นะคะแนนในรอบชิงนะครับเหลืออย่างที่สองคือเจตนาทุจริตอยากได้แต้มก็เพิ่มเอาก็กดเอาปุ่มเพิ่มแต้มอัตโนมัติโดยไม่สนใจใครนะครับเอาเพิ่มได้อย่างใจนึกนะครับต้องขอตบมือให้กับ ตบมือให้กับกองเชียร์คนคนไทยนะครับที่ยอมเชียร์ตะโกนโหวกเวกจนอาจมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับคือไม่ว่าจะเป็นเหตุผลไหนก็ตามก็แสดงถึงความล้มเหลวในการจัดการของเจ้าภาพจีนอยู่ดีครับคือลองคิดในแง่ร้ายนะครับว่าจริงๆอาจจะจงใจโกงก็เป็นได้ครั้งนี้มือลั่นพลาดไปกดแต้มรัวๆเยอะไปหน่อยจนผิดพลาดสังเกตนะครับใครจะรู้ว่ารายการอื่นๆอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อาจจะกดแต้มเนียนๆแบบให้จับไม่ได้ก็ได้นะครับยิ่งไปกว่านั้นคนดูทางบ้านก็ไม่มีโอกาสได้ดู replay นะครับเพราะเขาไม่ถ่ายให้ดูแม้ครั้งเดียวเลยในการเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างดูปริศนาครับเชื่อว่าสกอร์ไหลไป ยี่สิบสามต่อศูนย์ ถามหน่อยนะครับใครจะไปยอมได้ ยี่สิบสามต่อศูนย์ มึงเอาชนะเขาเรียกมึงเอาชัยชนะไปเลยดีกว่าถ้าเกิดจะแข่งขันขนาดกันขนาดนี้กดกดแต้มกันขนาดนี้นะครับจุดนี้ต้องขอชื่นชมโค้ชเชและกองเชียร์นะครับโค้ชโดยโค้ชเชนะครับที่ไฟแต้ม react ทันทีนะครับตะโกนไปกดดันสตาฟตลอดนะครับเพราะเขารู้ว่ามันผิดนะครับปกติคุณจะยอมได้ไงแต้มไหลไปแบบนี้ต้องประท้วงจนถึงที่สุดนะครับเพื่อดึงคะแนนกลับมาให้ได้มากที่สุดจริงๆถ้าหากไม่ใช่นัดชิงไม่มีคนจับตาเข้ามาขนาดนี้ครับและแต้มไม่ให้เพิ่มน่ากินขนาดนี้เราจะไม่รู้เลยนะครับว่าจีนจะกลับมาตัดสินแบบไหนนะครับแต่เมื่อมันโจ่งแจ้งแบบนี้สุดท้ายหลังจากถกเถียงกันมากกว่าสิบนาทีนะครับจีนไม่มีทางเลือกต้องปรับแต้มให้เหลือหกต่อศูนย์นะครับคือย้อนไปยังจุดเริ่มแรกใหม่นะครับนับทำให้เทนนิสมีเวลาหนึ่งนาทีกับสิบหกวินาทีที่จะ comeback กลับมาเตะอีกครั้งนะครับคราวนี้ครับนักกีฬาจากจีนไม่มีตัวช่วยอะไรอีกแล้วนะครับมีแต่ฝีมือเท่านั้นที่และก็สภาพจิตใจล้วนๆนะครับตามปกติโดนนำหกต่อศูนย์นักกีฬาหลายคนอาจจะถอดใจแล้วนะครับแต่เทนนิสคือไม่มีถอยเลยนะครับเธอไล่บี้จังหวะและเตะ head shot ได้ถึงสี่ครั้งนะครับทำแต้มแซงไปสิบสองต่อหกนะครับใครจะไปเชื่อครับคิดดูจากที่จะแพ้เละเทะเธอโกงตายทำแต้มไหลกลับมาและสุดท้ายก็ชนะไปด้วยคะแนนสิบสองต่อเก้าในยกสุดท้ายคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมไปครองแบบสะใจสุดๆนะครับเย่ไม่มีคำใดจะสรรเสริญเทนนิสมากกว่าเธอคือ Living Legend เป็นตำนานที่มีชีวิตอยู่เป็นนักกีฬาเทควันโดที่ทำเหรียญได้มากที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งสมาคมเธอคือ fighter ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นหลังไปอีกหลายสิบปีนะครับขณะนี้โค้ชเชและทีมงานทุกคนก็ช่วยกันไม่ถอยนะครับเพื่อทุกๆแต้มของนักกีฬาและเพื่อโอกาสในการเข้าไปชิงเหรียญทองนะครับน่ายินดีที่ตอนจบเรื่องจบเทนนิสได้เหรียญทองนะครับลองคิดดูนะครับเพื่อนๆลองคิดดูถ้าไม่จบแบบนี้แล้วเทนนิสแพ้แบบโดนโกงมันจะสร้างบาดแผลในใจเธอแค่ไหนนะครับไม่อยากจะนึกเลยนะครับสุดท้ายการแข่งขันกีฬาระดับทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้พิธีเปิดคุณจะทำอลังการขนาดไหนใช้เทคโนโลยียุคทันสมัยแค่ไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดมาตกม้าตายตื้นๆอุปกรณ์และคะแนนมาพังในการแข่งขันกีฬาแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับซึ่งก็จับมือใครไม่ได้อีกเลยนะครับว่ามีการผิดพลาดทางเทคนิคหรือจงใจให้มันเกิดขึ้นผมเชื่อว่านะครับคนไทยเราไม่ได้เป็นพวกขี้แพ้ชวนตีนะครับถ้าเราแพ้อย่างบริสุทธิ์ใจยุติธรรมคู่แข่งขันเขาจะเก่งจริงขนาดไหน เรายอมรับได้แน่นอนนะครับและจะปรบมือให้อีกฝ่ายด้วยอย่างสมเกียรติด้วยแต่ถ้าเกิดแพ้แบบอีกฝ่ายมีตัวช่วยและเต็มไปด้วยข้อกังขาแบบนี้ไม่มีวันหรอกครับที่จะเราจะยอมรับได้นะครับในวันที่เหรียญทองแรกในเอเชียนเกมที่กวางโจวรู้สึกยินดีกับเทนนิสจริงๆครับพาณิภัคจริงๆเธอคู่ควรกับเกียรติยศและคำชื่นชมจากคนทั้งประเทศทุกประการเลยนะครับโดยเธอนี่ครับผมจะมาเล่านะครับหนึ่งเหรียญทองโอลิมปิกเกมคนแรกของนักเทควันโดนะครับสองสมัยแชมป์โลกและสองเหรียญทองเทควันโดแกรนด์สแลมนะครับและสองเหรียญทองเอเชียนเกมคนแรกที่ป้องกันแชมป์ได้สองสมัยแชมป์ทวีปเอเชียครับแชมป์ครบทุกรายการเมเจอร์ของวงการเทควันโดนะครับน้องเทนนิสและอีกอย่างเทนนิสเขาก็สัมภาษณ์นะครับตอนนั้นคะแนนมันศูนย์ต่อยี่สิบสามหนูก็เสียใจมากเลยนะคะถอดใจแล้วแต่ว่าที่บ้านหนูตะโกนมาว่าไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็มาแล้วมาจีนแล้วหนูก็เลยช่างแม่งเลยค่ะทำให้เต็มที่คิดว่าไม่ว่าคะแนนจะเท่าไหร่ก็ตามก็จะเตะให้ถึงที่สุดนะคะเทนนิสพาณิภัควงศ์พนกิจเจ้าของเหรียญทองเทควันโดรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ได้พูดในสัมภาษณ์นะครับโดยประเด็นนี้มีดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับของคนจีนนะครับโดยโดยเขาบอกว่าหลังเทนนิสคว้าเหรียญทองไปนะครับเทควันโดชาวเน็ตจีนเสียงแตกเลยนะครับหนึ่งละอายใจนะครับโกงก็คือโกงสองโกรธไทยเพราะเซตสามจากศูนย์ ยี่สิบสามควรเป็นศูนย์ต่อสิบเอ็ดไม่ใช่ศูนย์ต่อหกและควรชนะไทยที่สิบสี่ต่อสิบสองคือไม่ยอมรับความจริงกลัวเสียฟอร์มแพ้ไทยไม่ได้แล้วก็บอกว่าหาว่าไทยโกงอีกทั้งที่มึงนั่นแหละกับโกง แล้วก็อยากผมอยากรู้ว่าความคิดเห็นคนไทยมีความคิดเห็นเกี่ยวไงกับน้องเทนนิสที่ไปเตะเทควันโดที่ประเทศจีนครับผมอยากรู้นะครับลองพิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์หน่อยครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับโดยส่วนตัวก็เป็นแมตช์ที่ประทับใจอีกแมตช์หนึ่งนะครับและมีเรื่องฮาอีกฉากหนึ่งครับคือเจ้าหน้าที่สะกิดเทนนิสนะครับพาณิภัคให้เลิกชื่นชมกับเหรียญทองตรงโพเดียมแล้วนะแหมก็ไม่ได้บาดตาบาดใจอะไรหรอกมั้งแหมแค่นี้เดียวจะถ่ายรูปผู้สื่อข่าวเขาจะขอถ่ายรูปหน่อยก็ให้เขาถ่ายไปเถอะแค่นั่งในแท่นที่หนึ่งอ่ะยอมรับไม่ได้เหรอโอ้ยต่อไปที่ผมจะมารีวิวถัดไปนะครับอยากให้ทุกคนฟังจนจบดูจนจบนะครับเพราะผมตั้งใจทำมากไปมาดูกันมาครับที่ผมจะรีวิวถัดไปนะก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามเพื่อรับรู้ข่าวสารของช่องผมนะครับนอกจากนักเทนนิสเกาหลีที่ไม่ยอมจับมือกับนักกีฬาไทยนะครับหลังพ่ายแพ้แถมฟาดแร็กเก็ตจนยับผมงงนะครับต่างประเทศมันมีความรู้สึกที่แบบว่าชนะหรือแพ้ประเทศไทยไม่ได้เลยครับคนไทยจะชนะเขาไม่ได้เลยครับหรือแบบว่าทำใจไม่ได้เขาเรียกอะไรแจ็คเก็ตยับเยินแล้วก็แพ้ยับเยินด้วยนะครับแล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็ของนักกีฬาเกาหลีใต้อีกคนหนึ่งครับเพิ่งประเด็นคล้ายๆกันเมื่อวานนะครับเป็นนักกีฬายูโดหญิงรุ่น สี่สิบแปด กิโลนะครับกำลังแข่งขันกับคาซัคสถานรอบเขาเรียกรอบ semi-final นะครับไม่รู้ทำไมจู่ๆไปตบหน้าคู่แข่งซะงั้นเลยถูกตัดสิทธิ์ตกรอบไปทันทีนะครับไม่มีน้ำน้ำใจนักกีฬานะครับดูแบบว่าเขาไม่มืออาชีพเลยนะครับสมมติว่านะแต่ต่างประเทศมันก็แปลกนะครับเหมือนกับดูถูกไทยหรือแบบว่าคนมันคิดว่าไทยชนะมันไม่ได้หรอกหรือแบบว่าแพ้ไทยมันดูเสียศักดิ์ศรีของมันขนาดนั้นเลยนะครับโดยผมมาดูรีวิวความคิดเห็นของคนไทยนะครับต่อ ไอ้นักเทนนิสนะครับก็บอกว่าภาพออกมาแบบนี้แย่เลยนะเขาบอกว่านิสัยคนเกาหลีท้ายที่จริงเขาบอกนิสัยคนเกาหลีจริงๆนะเป็นอย่างนี้คงอารมณ์ค้างจากวอลเลย์บอลหรือเปล่าดูถูกประเทศไทยดีนักอ่ะคนเก่งๆแล้วก็มีเหมือนกันนะโดยความคิดเห็นถัดไปก็บอกอารมณ์ค้างอารมณ์คนเกาหลีเป็นคนแบบนี้แหละหัวร้อนง่ายความคิดเห็นถัดไปก็นักกีฬาไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยโดยความคิดเห็นถัดไปก็กรี๊ดสิกรี๊ดเลยกรี๊ดออกมาเลยกรี๊ดมาตลอดเลย <laughs> โดยความความคิดเห็นถัดไปเขาบอกว่าสติแตกไปแล้วโดยความคิดเห็นถัดไปก็บอกว่านิสัยที่แท้จริงของคนเกาหลีความคิดเห็นถัดไปก็บอกว่ามั่นใจเกินไปก็เลยประมาทคู่ต่อสู้น่าจะจริงนะครับความคิดเห็นถัดไปก็คงบอกว่ากลับค่ายไปวิดพื้นไป <laughs> หรือเพราะเป็นทหารวะเขาเลยเครียดความคิดเห็นถัดไปนะครับเครียดเรื่องเกณฑ์ทหารเปล่าครับ <laughs> ความคิดเห็นถัดไปก็บอกว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะครับความคิดเห็นถัดไปก็บอกว่าไปเป็นทหารซะยศอก <laughs> ความคิดเห็นคนไทยนี่ตลกดีเหมือนกันนะครับเข้ากลเขาเรียกเข้ากรมสิบแปดเดือนช่ำๆไปเป็นทหารซะเผื่ออารมณ์จะเย็นมั่ง <laughs> ก็โดน ความคิดเห็นของคนใน Facebook หรืออะไรยับเลยนะครับกับนักเทนนิสหัวร้อนคนนี้นะครับแล้วดูรีวิวถัดไปของนักยูโดคนเกาหลีนะครับโดยความคิดเห็นรีวิวของคนไทยนะครับปกติของพี่เกาหลีเขาจีนก็ด้วยนะครับแต่โทษแรงมีโซเชียลเครดิตคุมไว้ชนชาติที่มีสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนต่อหน้าแบบคนไทยก็จะอึ้งไปหน่อยนะครับเจอพฤติกรรมแบบนี้จิตวิทยาของนักกีฬานี่สำคัญจริงๆนะครับโดยความคิดเห็นถัดไปก็หรือเขาอาจจะเห็นแมงสาบเลยฟาดไม่ยั้งเลย <laughs> ความคิดเห็นของคนไทยนี่ก็ตลกดีนะครับอ่านแล้วมันคลายเครียดดีนะครับแต่ละตัวอ่าความคิดเห็นถัดไปก็บอกว่ารับแรงกดดันไว้เยอะความคิดเห็นถัดไปก็บอกว่าแสดงว่าเพิ่งดูบากิตอนใหม่แน่ๆเลย ความคิดเห็นถัดไปก็บอกว่าทำไมอ่ะถ้าเธอแพ้บ้านจะโดนยึดเหรอ <laughs> ความคิดเห็นถัดไปก็บอกว่าถ้าแพ้ผัวเธอจะต้องเป็นทหารความคิดเห็นถัดไปก็บอกนิสัยไม่ดีสมน้ำหน้าที่แพ้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับกีฬามีแพ้มีชนะครับเวลาเล่นกีฬาอะไรก็สมควรให้เกียรติคู่ต่อสู้กันด้วยนะครับเพราะเกมกีฬาคือการแข่งขันเพื่อสร้างมิตรภาพนะครับไม่ใช่สร้างศัตรูเข้าใจไว้ด้วยนะพวกหัวร้อนบายครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังก่อนจะลากันไปก็ฝากกดไลค์หัวใจกันด้วยนะครับพูดที่ผมหัว skinhead ไม่ใช่เพิ่งบวชเพิ่งเลิกศึกมานะครับแต่พอดีผมตัดผมสั้นอาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับแต่นี่ก็คือช่อง พี พี ที Popular Channel ที่หาเรื่องราวมารีวิวต่างๆถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ โอ้ย <laughs> บ๊ายบาย